네 맘도 나와 같다고. Oh, I need you, I hate you. 내 전부를 다 주었던 꿈.
ซึ่ง
Yeah, play 너가 원하는 거는 다 해줄 수 있어. 그래 바로 지금 시간이야 yeah. 내 시간을 멈췄는데 yeah. 모든 게 끝나버린 지금 어느새 내 유일한 다행일 거야. 아, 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 아프다 말하지 그랬어. 아닌 줄 알았어. 아, 아, 아직 난 못 버리고 있어. You got it right. I need you, I hate you. 네 맘도 나와 같다고. Oh, I love you, I hate you. 내 전부를 다 주었던 꿈. One more time, please. I hate you. 네 맘도 나와 같다고.
사랑 갖고 장난칠 생각 말고 뭘 그렇게 쳐다봐도 어떤 의미야. 진짜 모르겠으니까 하나만 해. Wanna love you right 해줬다 wanna love you right 하지 말고 사랑 갖고 장난칠 생각 말고 뭘 그렇게 쳐다봐도 어떤 의미야. 진짜 모르겠으니까 하나만 해.
YD ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับคุณบังเยดัม ส่งเสียงมาส่ง ให้พักดื่มน้ำสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละครับวันนี้ เราสามคนนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BYD BANGYEDAM First Fan Meeting in Bangkok
สวัสดีครับ 방예담입니다.
สวัสดีครับบังเยดัมครับ
감사합 니다. สวัสดีครับ
เอาล่ะวันนี้โอ้โห energy ดีมากฮะเชิญนั่งก่อนเลยครับคุณบังเยดัมครับ
감사합니 다.
ขอบคุณครับ
ทักทายแฟนๆกันไปเรียบร้อยแล้ว energy แฟนๆดีมากๆเลยวันนี้สิ่งแรกที่จะต้องบอกเลยก็คือต้องแสดงความยินดีกับคุณบังเยดัมก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า2รอบการแสดงของเรา โซเอาปรบมือสิฮะรออะไร รู้สึกยังไงบ้างครับคุณบังเยดัมที่โอ้โหแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆเลยฮะ
네, 아코카크라 감사합니다. <laughs> 바이디 타이 홍
บายดีไทยโค้งมาก
ขอเสียงหน่อยครับ
สุดๆไปเลย โอ้โห เต็มไปด้วยพลังและ energy ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนมีตครั้งแรกแบบแฟนมีตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกของคุณ BANGYEDAM เจอแฟนๆชาวไทยเจอ BYD ชาวไทยแบบนี้เสียงดีขนาดนี้รู้สึกยังไงฮะคุณ BANGYEDAM
제가 이제 그저께 처음 태국으로 왔는데요. 이번 일정. 근데 처음부터 엄청나게 많은 응원을 해주시고 제가 살면서 처음 들어본 환호성을 보여주셨거든요.
ก็ผมนะครับเพิ่งมาถึงเมืองไทยเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็มาหากันเยอะมากให้กำลังใจกันเยอะมากแล้วผมอยากจะบอกว่าเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดที่คนส่งมาเนี่ยดังที่สุดในชีวิตที่ผมเคยได้ยินเลย
네. 네, 이 소리였습니다.
เป็นเสียงแบบนี้เลยครับ
진짜 한국 가서 잘 때도 들릴 것 같아요.
คิดว่าตกสงสัยกลับเกาหลีไปก็ยังได้ยินอยู่ตอนนอนยังจะได้ยินเสียงผมอยู่เลย
เสียงยังก้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
네, 진짜 말도 안 됩니다. 진짜 짱이에요.
ใช่เลยครับไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงเลยสุดยอด
진짜.
สุดยอดมากๆนี่แหละครับคุณ
มากๆ
BANGYEDAM นี่คือเขาเรียกว่าจุดเด่นของแฟนๆชาวไทยของเราคือทุกคนเนี่ยเก็บเสียงทั้งปีไม่พูดเลย จะเตรียมมากรี๊ดให้กับคุณ BANGYEDAM <laughs> เตรียมมากรี๊ดให้คุณวันนี้วันเดียวเลย
아.
ใช่ไหมงั้นเราขอเสียงอีกสักครั้งดีไหมฮะ
오케이.
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นก่อนนะ
ขอเสียงหน่อยครับ
สุดยอดเชื่อเลยใช่ไหมฮะเชื่อเลยใช่ไหมฮะว่าทั้งปีไม่พูดเลยวันนี้วันเดียวที่ใช้เสียงเชื่อเลยใช่ไหมฮะ
네. 아. 네, 믿깁니다.
เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับ
เอาล่ะตอนช่วงแรกของเราได้เปิดเวทีไปด้วย2เพลงของคุณ BANGYEDAM นะครับเพราะไหมฮะ
네.
ชอบไหมครับแฟนๆชอบมากทำไมถึงเลือก2เพลงนี้มาเป็นเพลงเปิดเวทีฮะคุณ BANGYEDAM
네, 이제 Miss You라는 곡은 제 곡 중에 거의 유일하게 좀 서정적인 곡인데 여러분들 보고 싶기도 했고 그래서 이제 Miss You 첫 곡으로 골랐고요.
อย่างเพลง Miss You นะครับที่เลือกมาเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบออกแนวช้าๆแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันก็เลยเลือกมาเปิดเป็นเพลงแรกนะครับ
네, 또 두 번째 곡은 이제 여러분들 다 아시다시피 제 타이틀곡이었던 하나만을 들려드렸습니다.
ส่วนเพลงที่2เนี่ยก็ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นเพลง title ของผมใช่ไหมครับเพลง Only One ก็เลยเลือกเพลง Only One ให้ฟังกันด้วยครับ
โอ้ถูกอกถูกใจแฟนๆกันทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับแล้ววันปรบมือได้ปรบมือได้แล้ววันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่2เพลงนี้เท่านั้นเพราะคุณ BANGYEDAM เตรียมเพลงมาหมื่นกว่าเพลงให้
네, 맞아요. 내년까지 합니다.
ใช่ครับผมจะร้องไปเรื่อยๆจนถึงปีหน้า
네.
เอ้าคุณอย่าท้าทายนะ
아,
ถ้าร้องไปเรื่อยๆถึงปีหน้าทุกคนจะอยู่กับเขาไหม อยู่ ทุกคนก็ไม่ไปไหนฮะ ไม่กลับไหม
큰일 났 네요. 큰일 났는데요.
แย่แล้วครับเรื่องใหญ่แล้ว
พี่หรือเขา ทั้งคู่ ทั้งคู่ห้ามกลับร้องไปเรื่อยๆหมื่นเพลง
아, 가야죠, 그래도. 네.
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ายังไงก็น่าจะต้องกลับบ้าน
สนุกสนานอย่างแน่นอนเหนือสิ่งอื่นใดกว่านั้นฮะก่อนที่จะเข้ามาสู่ในฮอลล์นี้ทุกคนได้เขียนข้อความไหมครับ
네.
อุ้ยวันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากเลยดีเจนุ้ยประทับใจมากเขียนใช่ไหมฮะ ทุกคนได้เขียนคำขอเอาไว้เขียนคำขอไหมฮะ เขียนนะครับข้างบนเขียนไหม ทุกคนแฟนๆของคุณบายดีไทยทุกคนเขียนคำขอไว้ฮะซึ่งผ่าน Post-it อันนี้ขอ Post-it เลยครับเชิญครับ นี่ ซึ่งคำขอต่างๆนี้นะครับจะเข้าสู่ keyword แรกของเราก็คือ keyword ตัว D ตัวแรกของงานในครั้งนี้นั่นก็คือช่วง Dreams Come True คำขอที่คุณ BANGYEDAM จะเลือก5คำขอนี้คุณ BANGYEDAM จะต้องทำให้คำขอของแฟนๆคุณเป็นความจริงให้ได้ให้ Dream Come True ให้ได้
네.
โอเคไหมฮะ
ได้ครับ
ซึ่งตอนนี้คุณจะไม่ใช่คุณ BANGYEDAM ธรรมดาแล้วคุณต้องมีพลังพิเศษเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูอยากให้คุณเป็นจีนี่
네. 아, 지니, 아, 알겠습니다.
จีนี่ต้องออกมาจาก
ได้เลยครับ
오 케이.
ตะเกียงใช่ไหมฮะ
아, 네.
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ซึ่งเมืองไทยมีเพลงเพลงหนึ่ง ใช่ไหม จีนี่จ๋า
오,
ร้องได้ทั้งฮอเลย
아,
ใช่แฟนๆอยาก
네.
อ๋อเหรอครับ
เห็นคุณเต้นจีนี่จ๋า
알겠습니다.
ได้ครับ
오 케이.
ได้ไหมฮะ
해 볼게요. 어떻 게 해야 되나 요?
เดี๋ยวลองครับต้องทำยังไงต้องเต้นยังไงครับ
อ๋อต้องทำยังไงอ่ะเดือดร้อนดีเจนุ้ย เฮฮันเลฮันเล ได้หมดได้หมดเพลงนี้ดังมากในเมืองไทย
네.
เฮฮันเลฮันเล แป๊บนึงนะใจเย็นใจเย็นพี่เดี๋ยวนะ คุณเจร้องได้ไหมฮะ
เฮฮันเลฮันเลวง เฮฮันเลฮันเลวงกาเฮฮันเลฮันเลวงกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
ได้ไหมฮะ ร้องได้ทั้งฮอเลยถ้าคุณไม่เต้นไม่ได้แล้วเนี่ย เขาต้องเป็นจีนี่ไงฮะ ตบมือไปกับ เยอะเยอะค่อนข้างแบบมีเยอะอาจจะตัดสินใจลำบาก
어.
อ๋อเลือกมาเป็นภาษาเกาหลีเลยนะฮะ
네. 볼 찍어주 세요.
ไม่ให้โอกาสพิธีกรได้ทำหน้าที่เลยนะฮะ
เขาเขียนว่าขอจิ้มแก้มให้ดูหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงนะครับขอตามหาคนเขียนคนนี้ก่อน ของใครฮะ
어디 계세요?
อยู่ไหนครับ
ใครเขียนแผ่นนี้เป็นภาษาเกาหลีโชว์หน่อยได้ไหมฮะใครเขียนขอจิ้มแก้มเป็นภาษาเกาหลีอยู่ไหน ข้างบนเหรอครับ ข้างบน จากเวทีมองขึ้นไปไม่เห็นเลยฮะ พี่ช่วยลดแสงแล้วขอดูข้างบนหน่อยได้ไหมครับ โอเคข้างบนยืนขึ้นนะยืนขึ้นคนเขียนยกมือยกมือแสดงตัวเร็ว คนนี้เขียนครับ
아, 진짜요?
ช่วยจิ้มแก้มให้เขาดูหน่อยได้ไหม
อ๋อใช่เหรอครับ
안 녕.
ฮะ
สวัสดีครับ
할게요.
เดี๋ยวผมทำเลยนะครับ
할게요.
ผมทำเลยนะ
예.
ได้ไหม น่ารักมาก
감사합니다.
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นเหรอคุณพระข้างนี้ไม่เห็น
에이, 그럼 쓰셨어야지.
ไม่เห็น
เอาเมื่อกี้ทุกคนก็ต้องเขียน Post-it มาสิครับ
ทำไมไม่เขียนมาล่ะฮะ
왜 안 썼어 요?
ทำไมไม่เขียนมาครับ
아, 썼었어야지.
ต้องเขียนมาสิ
ให้เขาหน่อยได้ไหมฮะจิ้มข้างขวาข้างซ้าย โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 4
아, <laughs>
ตอนนี้คุณเป็นจีนี่เรียบร้อยแล้ว
네, 진입니다, 지금.
ใช่ครับผมเป็นจีนี่แล้วครับ
ปรบมือหน่อยฮะ
ใช่แล้วครับ
พร้อมที่จะทำให้ Dream come true แล้วนะครับคุณBANGYEDAMฮะ
네.
Post-it แผ่นแรกคือ อะไรดี